บ้านแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆสำหรับที่นี่ค่ะ บ้านโมโนเกาะแก้วนะคะ เป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่น โทนขาวที่ตกแต่งกับลายไม้ได้อย่างลงตัวนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูในตัวบ้านกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ และก็มีเฟอร์นิเจอร์ built-in ไว้แล้วนะคะ บ้านหลังนี้เป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ อันชอบ mood and tone ของบ้านหลังนี้มากเลยนะคะ และพื้นที่โดยรอบค่ะ ตกแต่งด้วยต้นไผ่นะคะ ให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว ผสมผสานกับความเป็นธรรมชาติค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็มีการ built-in ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ในโซนถัดไปค่ะจะเป็นโซนของโซนซักล้างนะคะ ตรงนี้ค่ะจะมีห้องสำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะตรงนี้ค่ะ แล้วก็วางพวกอุปกรณ์ในการซักผ้านะคะ สามารถเก็บไว้ในนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นโซนที่เอาผ้ามาตากนะคะ ตรงหลังคาค่ะจะเป็นแบบโปร่งใสนะคะ ข้อดีก็คือสามารถที่จะรับแสงเวลาที่เราตากผ้าทำให้ผ้าแห้ง แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศของจังหวัดภูเก็ตของเรามากเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของบ้านด้านบนกันนะคะ ส่วนนี้จะเป็นโซนของห้องนอนค่ะ ห้องแรกนะคะจะเป็นห้องนอน Master Room นะคะ ห้องนี้ค่ะขนาดกว้างมากๆเลยค่ะ พร้อมกันนี้ยังมีกิมมิคของห้องใต้หลังคาด้วยนะคะสำหรับครอบครัวไหนที่มีลูกค่ะ ต้องการที่จะมีโซนของเล่นหรือว่าห้องของ baby นะคะ ก็ต้องเป็นห้องนี้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะ นอกจากจะกว้างแล้วค่ะ ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ การตกแต่งห้องน้ำค่ะ ก็จะเป็นสไตล์ที่เรียบง่ายแต่ยังคงความเป็นญี่ปุ่นอยู่นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ สวยทันสมัยและลงตัวมากเลยค่ะ ในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ขนาดเล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะ มีเตียงไซส์ สามจุดห้า ฟุตให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับตู้ชั้นวางของสไตล์แบบญี่ปุ่นนะคะ เป็นตู้ไม้ค่ะ ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะคะ และห้องที่สามของเราค่ะ ห้องนี้นะคะ เราจะเว้นว่างไว้ค่ะ เพราะสำหรับบางครอบครัวนะคะ อาจจะใช้แค่สองห้องนอน ห้องนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะบิวเป็นในส่วนของ โฮมออฟฟิศ เป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องของเล่น หรือว่าห้องใดๆก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับผู้อยู่อาศัยเลยค่ะ บ้านหลังนี้ฟังก์ชันครบสวยงามแบบนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบแล้วก็สนใจบ้านหลังนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดถูกใจคลิปของเราทักมาคุยรายละเอียดกับเราได้เลยนะคะ The Iconic Property ยินดีดูแลนะคะ เติมบ้านเติมเต็มเติมฝันที่ The Iconic Property ค่ะ